มีตลาดนัดค่ะ ทหารมา หกเจ็ดคนประมาณ มาดูแล เสื้อผ้าอยู่ตรงโน้นเดี๋ยวจะเดินไปดูสักหน่อย คนมีแค่นี้ล่ะค่ะแต่ละปี หน้าร้อนค่อยจะมีคนเยอะ <coughs> ตลาดนัดใน ก่อนในคริสต์มาส เฮ้ยเราเลียง เมืองสีขาวค่ะ อ้าวเฮ้ย ทิต้า เบราซันรา ทิต้า โอ้ มีไอเสื้อผ้าอยู่ร้านหนึ่งค่ะ ทิต้าซันรา เฮ้ยซันราวีซอกนั่นเด เอ็ดดี้บราวน์ เอ็ดดี้บราวน์โนลีล่ะ <laughs> หลานน้อย ทิตาหลานน้อยซันรา มาแคะค่ะ รอคิวยาวเหยียดเลยคนน่ะ เด็กน้อยรอคิวขี่ ขี่ม้าแต่หนาวค่ะลบสิบเอ็ดโอ้ยเหยียดมือมือแข็งเลย ดูสิ ตลาดนัดที่สวีเดนหน้าหนาวเขาก็จะก่อไฟให้คนมาผิงไฟ มือมือป้าแข็งเลยนะ โอ้คัน หนาวมากเลยมือแข็งเลย ทหารเข้ามา ดูแล ประชาชนค่ะ